ไอ้ไงแผนต่อไปขอฟังหน่อยโอเค
ตอนนี้เคยบอกว่าทุกสิ่งต้องแลกมา no pay no game
มาแล้ว
รอบรอบปีไปแล้วรอบปีไปแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยขับตามมันถ้าขับตามไม่ทันมึงก็หลงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าจะไปไหนอ่ะ
เออครับ
โก้สรุปรับไหมข้อเสนอของพี่เฉิน
แบบอยากไปตำรวจจัดเลยแล้วปล่อยโสชัดปล่อยโส
ปล่อยโส
มันจะเป็นมันจะเป็น
ปล่อยโสนี่คืออะไรบอกว่าขอคำเต็มได้ไหมปล่อยโส
มีรถคันไหนให้ช่างซ่อม
ก็ถ้าพูดตามตรงก็ออกครับคนละทิศคนละทางเลยครับปล่อยเพื่อนไปแล้ว
เอาใหม่ไว้โก้
ศรัทธาไม่มึงมึงแค่ต้องเอาผลงานตอบเว้ยโก้
ใช่ทุกอย่างมันมีอีกรอบตลอดเว้ยไอ้ไงแผนต่อไปขอฟังหน่อย
เอางี้คือร้านโฮปแล้วโก้
เออขอขอขอแผน
เท่าที่พี่ฟังจากเวลาน้องโก้สั่งแผนน้องโก้ควรสั่งเนี่ยตอนนี้นะเพราะก่อนกว่าจะจบน่าจะตีได้พอดีอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนผมขอคิดว่า
เออด้วยครับ
โอเค
ตอนนี้เคยบอกว่าทุกสิ่งต้องแลกมา no pay no game
โอเค
อิสเล
แต่เมื่อกี้มันเกมนะ
Legendary
คำเก่าของพี่ยูต่อด้วยเหรอ
ไปศรัทธาละทีนี้
ศรัทธาพี่ศรัทธาพี่ศรัทธา
พี่พี่เฉินผมผมพี่ผมคือผมไม่ไหวจริงเออไม่ใช่ไม่ไหว คือแต่เพื่อเรื่องอุ้มผมต้องต้องฝากพี่สั่งเนี่ยครับแต่เรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ตอนอุ้มไม่ได้ต้องเป็นโก้ต้องเป็นโก้เพราะว่าเรื่องเรื่องใช้โก้สั่งแล้วมันเอาใหม่ได้แต่แค่ว่าพี่เห็นสถานการณ์ไม่ดีแล้วไงพี่เลยรีบช่วยไงเพราะว่าเห็นว่าเห็นว่าโก้แบบคิดเยอะแล้วไง
ใช่พี่คือคิด
เพราะทุกคนพยายามป้อนข้อมูลเยอะเกินไปจนแบบว่าจนจนโก้ต้องถึงขนาดต้องแบบว่าออกคำสั่งว่าปล่อยโสซึ่งพี่ว่ามันมันน่าจะว่าเป็นเพราะว่าโก้กดดันจังหวะนั้น
ใช่
เมื่อกี้ผม
ไอ้โก้ไอ้พี่ช่วยตอบไหมผมว่าตอนที่โก้มันกดดันเพราะพวกเราช่วยป้อนข้อมูลเกินไป
แบบ
ใช่
รอบนี้โก้
เยอะเกิน
รอบนี้เองลองสั่งคนเดียวไม่ต้องมีข้อมูลพวกพี่ไหม
ใช่
ไม่คือคือคือเหมือนแบบอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าเพื่อนเพื่อนนะแต่แบบเหมือนเพื่อนเพื่อนติดเล่นกันอ่ะเมื่อกี้
โอเคโอเค
เข้าใจมันข้อมูลติดเล่นกันด้วย
โอเคโอเค
เฮ้ยอันนี้ถึงอันนี้ถึงอันนี้ถึงตอนนี้ตอนนี้
พี่มันมันต้องอันนี้พี่เฉินนี่อันหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องมาอันนี้อันนี้
เคเหลืองไง
นี่นี่ไม่ต้องเคเหลืองอันนี้ด้วยนะแมนมุมอื่น
ไหนเหลืองไหนมึงเหลืองไหนวะเหลืองเหลืองนี่
กดจีให้นะพี่
ผมว่ามันไม่ถึงนะครับ
กูโดนปืนยิงตกจากอากาศเอาไหม
ถึงถึง
มันถึงเหรอวะ
ต้องกระโดดอ้อมไปข้างหลังเว้ยไม่ไม่อันนี้ถึงร้อย
ใครกูเป็นทอมครูซเหรอไอ้สัตว์
ไม่แล้วให้
กูดูศักยภาพดีเกินไอ้เหี้ยโดดไฟได้เดี๋ยวโดด
ให้พวกเราล่ออยู่ข้างหน้าไง
ให้ผมเกิดบอลเลอร์นะพี่โดนจากบอลเลอร์
หักเหมุมสายตาเขาให้เขามองข้างหน้า
ไม่กูใส่ชุดแก๊งเขาแล้วกูวิ่งเข้าไปปักไปเลยว่าไอ้เหี้ยแต่ละอย่างแต่ละแผน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ถึง
พี่ไปพี่มาก็เลยนะมันมันไม่ค่อยสังเกตบอลเลยอะ
พี่เฉินอย่าสงสัยในแผนน้องมาโก้ครับพี่อย่าสงสัยครับพี่อย่าสงสัย
พี่เล่นได้พี่ได้พี่พี่พอเห็นภาพ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บนเขาพวกเขาดิ
เขานี่
พวกเขาดิ
เฮ้ยมันขอบพวกเขานี่มาแล้ว
รอบรอบปีไปแล้วรอบปีไปแล้ว
มาแล้ว
พี่เฉินปักหรือยัง
โอ้โหคนเดียวไม่ต่ำพันโก้
เฮ้ยหลายคันอยู่นะ
โก้ได้เลยโก้
ไอ้โก้ถึงไอ้เหี้ยไม่ต่างจากกูไอ้โก้ถึง
ปากกาไก่
ลงหมดไหมโก้ลงหมดไหม
เฮ้ยอย่าเข้าดิเฮ้ยอย่าเข้าเฮ้ยอย่าเข้าดิอย่าเข้า
เข้าไปอ่ะใครเข้าไป
เฮ้ยพี่ไอ้โก้บอกอย่าเข้าอย่าเข้าดิ
ฝั่งบ้านเขาอีกลูกได้ปะ
หมดแล้วนะสมมติหมดแล้วนะ
โอ้โหเหี้ยเข้าไปก็ตายดิ
ใครมีพี่เรื่องพามาปักต่อได้ป่ะฝั่งป้ายเขียวป้ายเขียว
ไอ้เหี้ยเข้าไปตอนนี้ตายแน่
ไม่ขับรถ
เข้ามาส่งเพื่อนเข้ามาส่งเพื่อนนะ
ใจเย็นนะ
ดูครับไม่ไหว
โอเคพี่
เฮียโก้ไอ้สัตว์
พี่เรื่องกลับมาที่เดิมไหมพี่เรื่องมา
ไม่ก็ตามตามแผนไม่ตามแผนคือไอ้โก้บอกแล้วไงว่าอย่าเข้าไป
เขาเข้าไปชุบรู้ป่ะเข้าไปทำไมไอ้เฮียโก้นอนตายเลยชุบให้มันทีนึง
ก็บอกแล้วอย่าเข้าไปโก้บอกแล้ว
โดนเขาเบะตายสตีนเฮียฟรีที่ผาย
เราปล่อยเลย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โก้
ศพเลยเยอะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปล่อยเลยไป reset ของ
กลับมาละ
ฮะ
ฮะ
ฮะเอาดีๆ
ยังไงนะ
มึงมึงไหวปะเนี่ย
จริงจริงเอาไม่ไม่สาระจริงจริง
โอเค
ตามเพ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 
เอ้ยเอ้ยตามเพตามเพอ่ะ
ตามเพตามเพเขามีวิธีหรือเปล่าคิดเปล่า
เพราะว่าเราคู่แรกไงเดี๋ยวรอ
ไม่ใช่มาคู่แรกเราควรแยกย้ายไม่ใช่เล่นกลุ่มใหญ่แค่นั้นเอง
ไปเอาถุงห่อไปเอาถุงห่อไปเอาถุงห่อมามาพี่แบบพี่หน่อยถุงห่อถุงห่อมาเร็ว
เอ้ยตามคำสั่งตามคำสั่งตามคำสั่ง
เดี๋ยวคนเดียว
ไอ้มาไม่ได้อุ้มหรอหรือเกม
เกมนะพี่พอเจทีเอ็นนึกว่าบอลเลอร์ไอซีมั้งแม่งดุมเส้นผมตลอดเลย
พี่ขอคำคมก่อนออกตัวนะมาโก้
เออจะได้เตรียมพร้อมนะจะได้ส่องนะไอ้โก้
โอเคใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตำรวจมาแล้วนะ
ไอ้โก้ไอ้ตรงป้ายป้าโก้
ตำรวจมาตำรวจมา
ไอ้โก้ตรงป้าย work นะ
มาไปขัดตรงไอ้เนี่ยทั้งเหินอะมา
ไอ้ก้ายตรงป้าย work ไอ้โก้ตรงป้าย work เลยนะ
ไม่ใช่ตำรวจหมอ
เล่นนะพี่เป็นเล่นนะ
ไอ้โก้อยู่ตรงป้ายนะ work นะ
เอาแม่งเลยคนแม่ง
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนี่หมอรับเคส
ลอยนะนั่นน่ะ
เห็นป่ะ
ข้างในได้ไงวะ
ไอ้ไอ้โก้ไอ้พี่ไอ้โก้เฟี้ยวเลย
ไม่ได้หรอวะ
โก้ได้ได้จุดใหม่
เป็นเล่นนะเป็นเล่นนะอย่างนี้คุณยาก
โก้เกิดขึ้นจริงเหรอวะ
ไม่ออกมาออกได้ไหมไอ้โก้
ออกได้ครับเนี่ยตรงไปข้างหน้าก็ออกแล้วครับพี่ชาย
โอเคโอเคโอเคงั้นได้ละ
อย่างน้อยการเป็นบอสหนึ่งครั้ง
เหินมาโก้
ดีๆให้จดจำไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยผมผม work นะ
work อะ
เชื่ออะไรจริงเรียกว่าบางอย่างแม่งเรียกว่าพรสวรรค์
work นะป้ายมาโก้นะ
ได้ไหมครับ อันนี้
ตามมา
ตามลาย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 
ตามมา
ตามลายตามลายอย่างเดียวตามลายอย่างเดียว ไอ้โก้น้
ตอนนี้หากูใหญ่ไม่เจอครับไม่รู้
ตอนนี้อยู่ไหนครับ ผมผมหาไม่ผม
ำน้าแลนม่วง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 
แลนม่วง
น้าแลนม่วงไกล
อยู่หน้าเหินโอเวอร์
ขับอยู่
เฮ้ยแรงไปเปล่า
ต้องแบบโจนะถ้าถามกูมันต้องแบบโจนะ
อยู่น้าแลนม่วง
เคสนี้เอาเอาหายเลยดีกว่าเออจะกินเจ้าเม้งเมื่อไหร่นะไม่รับพี่หน่อยวะอุตส่าห์ขยับยอดให้เลยเนี่ย
ถึงน้ำมันต่อมันเยอะจังครับพี่เฉินผมอยากรู้มากเลยเพราะอะไรเหรอพี่
เอา
โก้เสียอยู่สี่สิบ
มันจะให้
โก้เสียอยู่สี่สิบพี่ไม่อยากโก้เสีย
พี่เขาแจกกันเนี่ย อันนี้เขาแจกกันเนี่ย
ให้นะ
เพราะว่าพี่
เพราะผู้นำนะผู้นำนะ
เออเพราะก็ผู้นำแก๊งวันนี้นะพี่ถึงอัดฉีดให้อะ
เฮดไม่ต้องเบรกนะครับเฮด
ไม่ล่ะรับไหมล่ะสรุปรับไหมรับไหมวัดใจเดี๋ยวเดี๋ยววัดใจกับอุ้มนี้เลย
ขบวนขนาดนี้ก็
น้องชายไม่รู้แมปครับเนี่ยน้องชาย
เอาไหม
ตามมาตาม
อยู่แลนฟ้านะ
มามา
เพราะมันไม่พูดยี่อะไรเลย
แลนฟ้าแลนฟ้า
อยู่แลนฟ้ากำลังออกนอกเมือง
เคสผมแคร์ไปแล้วนะพี่
อันนี้น้องชายกำลังจะพาขับไปไหนครับ
ใครหันต้องใครหันต้องมีอ่ะ
โอ้ยขับตามมันถ้าขับตามไม่ทันมึงก็หลงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าจะไปไหนอ่ะ
เออค่าอาหารต้องมีอ่ะ
การที่อยู่กับโก้มึงต้องมองตาโก้แล้วรู้ใจ
ใช่ใช่ใช่สมองต้องคิดตามไม่ทัน
ต้องต้องเดา
ใช่ใช่
อย่าสงสัยในเพอย่าสงสัยในเพ
ใช่แล้วคือเราเอาง่ายเราอยู่ด้วยกันจนเราต้องรู้ด้วยกันแล้วเว้ย
ใช่ใช่อย่าสงสัยในเพ
ไม่ใช่โง่ใช่ไหม
ไม่ใช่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 
เพื่อนเนาะ
เฮ้ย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  What What the fuck เฮ้ยจะหักไม่บอกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
พวกพี่ไม่ใช่ตำรวจโก้ใจเย็นน้อง
อันนี้ก็เต็นเกินไอ้เหี้ย
ในใจไม่ได้มีในใจอยากไปก็ไปใจมันสั่ง
มึงอยู่ตรงไหนอะไอ้แท้
ไอ้สัตว์
บ้านบ้านโทนี่อยู่บ้านโทนี่
ไม่รู้จะไปไหนแต่ใจมันสั่ง
ไอ้เหี้ยคิดจะหักก็หักไอ้สัส
ไอ้เหี้ยคิดว่าหนีตำรวจไอ้เหี้ยคิดว่าหนีตำรวจเมื่อกี้
อะไรของมือวะเนี่ย
เอาไปไหนเอา
ไอ้โก้
ขับง่ายกว่านี้เนาะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อ๋อชมวิว
อ๋อมารวมก่อน
อะไรโดดเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็
ทีนี้นะทีนี้นะทีนี้นะ
ไปไปอยู่ในบ้านนะพี่ไปอยู่ในบ้าน
ในบ้าน
อ้าวดูกันเลยเหรอโอเคอย่าสงสัยในเพอย่าสงสัยในเพ
โก้
จริง
อย่าสงสัยในเพ
โอเคโอเคโอเค
อย่าสงสัยในเพ
มันล่อเราเกมเกมเรามาล่อนะเกมเราเรามาล่อเต็มกราฟเลย
อย่าสงสัยในเพอย่าสงสัยในเพ
เฮ้ยมามาเข้ามาเข้าตามไอโก้มาเข้าตามไอโก้มา
ไอโก้อยู่ไหนอ่ะ
อย่าไปเข้านั้นเลย
ไอโก้อยู่ไหนไอโก้อยู่ไหน
ต้องเข้านะ
ยอมไม่ได้
พี่เข้าไป
อะไรโก้ในบ้านคือไหนนะพี่อยู่ในบ้านแล้วนะ
ไอโก้อยู่ไหนไอโก้
มันอยู่ข้างหลังเรา มันอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่มาละมาละ
อยู่นี่อยู่พี่โก้ไปแล้วมั้ง
มาแล้วโก้อยู่นี่
โยโย
ไม่อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะโพสโพสอยู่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 
ผมไปเหรอ
จะโพสอะไรจะโพสอะไรเมื่อกี้จะโพสอะไรจะโพสอะไรจะโพสอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวผมไปหรือ
โพสบังผมไว้เหรอบังผมไว้เหรอโพสบังผมไว้เหรอไอโก้ออกยากนะตรงนั้นเอาพี่เตือนก่อนนะโก้
ใช่เหรอพี่อยู่ในสุดไม่ดีกว่าเหรอพี่
ใช่เหรอ
มามาเกวงก็เกวงเกวงตรงนั้นเกวงเพื่อนเกวงเกวง
ใช่เหรอพี่
โอเค
ฟังผมบอก
ด้นสดด้นสดเลยด้นสด
ใช่ใช่
สมองว่าสมองมันสมองมันนั่นอยู่แล้วสมองมันอัจฉริยะอยู่แล้วพี่ อย่างงี้ละ
เราขึ้นไปข้างบนได้ไงอ่ะ
อ้าวก็เหินไงน้อง
พี่เกิดขึ้นมาไง
เออ
ผมเหินบ้างดีกว่าผมว่า
มันใช้ไม่ได้น้อง มันใช้ไม่ได้
พี่จอนตรงนี้พี่จอนตรงนี้
โดนไล่ตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนเนี้ย
มึงขับมึงขับเบาเบาตรงเนี้ยเนี่ย
ใครใครชนผมบนรถติดฮัลโหล
ยืนจะสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
มันมาเอากูทั้งสอนอเมื่อกี้
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ฮัลโหลเฮียรถผมติด
ยืนจะสี่สิบนาทีอ่ะ
โก้สรุปรับไหมเนี่ยของพี่เฉินโก้
ตำรวจตำรวจอยู่ด้านล่าง
สรุปรับไหมเนี่ย
ใครชนผมบ้า
อะไรนะ
ไม่ก็รับไปทิปขึ้นมาดิ
โก้สรุปรับไหมข้อเสนอของพี่เฉินน่ะ
เฮ้ยไปทิปติดอยู่ข้างหลังล่างหินเห็นปะล่ะ
พี่เอาผมไป
เออ
เริ่มหายแล้วนี่
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เอาไอ้จูอยู่แก๊งนั้นเหรอ
เหลือแค่โก้แล้ว
ไอ้จูอยู่โซน
แม่งเงียบจัดเลย
อุ้ยอย่างนี้ผม
เคสโก้คนเดียวปะ
อย่างนี้
ไอ้โก้มึงรับดิ
รับเดิมพันดิโก้รับเดิมพันดิ
ไอ้โก้รับ
ไอ้โก้
ไอ้โก้
ไอ้โก้รับ
ไอ้โก้รับช่วยได้ร้อย
จะรับเดิมพันได้เฉิน
ยังยังยังผมขอคิดว่านึงผมขอคิดว่านึง
ไอ้โก้ช่วยได้นะเว้ย
รับไม่ได้นะไม่ไม่ให้นะอย่างนั้น
ตอนตอนไหนพี่ตอนตอนไหน
ที่ขอคิดที่เราเวลาน้อยๆป่ะ
ถามตอนนี้เอาเอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
เอายังไงโก้พี่กันให้หมดนะ
ว่างเต็มเลยนะว่างเต็มเลยนะ
เดียวแล้วพี่อยู่ ครบอ่ะคิดภาพดิพวกพี่อยู่ครบอ่ะ
เลยนะรอทงรอเทรดได้หมดนะ
พี่ยิงให้ได้อะ
นาโนเต็มนะ
เออตักแปดด้วย
โอนแล้วเนี่ย
ใจลำบากจริงๆว่ะพี่กัน
โอเค
คิดเยอะโก้
ร้อยกับสี่สิบบาทมึงต้องคิดอีกเหรอไอ้เคสมึงหายร้อยได้ตังค์ไปฟรีสามร้อย
ข้าว ข้าวหนึ่งจานแรกกับห้าจานอ่ะ
คิดอีกเหรอถามจริงวะ
ผมว่า
มือแรกอีกสองวันอะ
แม่มึงคิดอะไรเยอะ
มันดีเกินไป ไม่มันดีเกิน
ไอ้โก้มีคนลอกเคสให้ด้วยนะอาสามร้อยอ่ะ
มันจบที่ตรงนี้ดีกว่าพี่
ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วพี่โทว่าไหนดีหรืออันไหนแบบ
เอออันไหนดีจริงหรือหลอกไม่ใช่หลอกกูปะวะที่สามร้อยมันดีเกินไปปะวะ
จบแล้วเฮียจบแล้ว
แล้วจบแล้วโดนหกสิบนะอ้าวก็ไม่หายไงก็โดนหกสิบไง
ก็ไม่หายก็หกสิบ
โก้ชุบเขาด้วยโก้
ชุบเขาด้วยโก้
โก้โก้โก้
ชุบเขาด้วย
ชุบชุบเลยโก้
หายโดนหกสิบนะ
ไอ้เฮียโก้ชุบก่อน
ชุบ
อ้าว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 
ในในในพี่บอกว่าพี่เกมไงพี่เฉิน
ชุบเลย
ไอ้โก้ชุบ
ไอ้โก้ชุบเลย
ชูเขาดิ
ไม่หายไงถูกไหมล่ะ
ไอ้โก้ชุบเขา
เออก็หกสิบไงถูกไหมล่ะ
ไม่ได้โก้
จะไม่ทัน
ยังบอกนะต้องเปลี่ยนเอดี
เออเปลี่ยนดีดำ
ขอบคุณครับ ใช่เหรอครับเหลือสองวิเหรอ
ไม่ใช่สองวิ
แล้วสองวิเกือบหาย
หายมาตาบาปไปโกย
จะได้หาย
เออ
หกสิบนะโก้หกสิบ